สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Divine Channel ของเรานะคะ วันนี้เราก็จะมาทำแรนดอมกันค่ะ กับหัวข้อที่ว่า ข้อความด่วนพิเศษนะคะ จากจักรวาลค่ะ ส่งมาถึงคุณ จะมีข้อความอะไรแบบไหนบ้างเนี่ย เราก็ไปลุ้นกันนะคะ ว่าจักรวาลจะส่งข้อความด่วนพิเศษอะไรมาถึงคุณบ้าง ก่อนอื่นนะคะ ขอไปดูพลังงานของเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังคลิปนี้ เป็นอย่างไรบ้างพลังงานของคุณนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่กด Super Thanks ให้ด้วยค่ะ ไปดูกันพลังงานของคุณเป็นเช่นไร คุณได้ราชินีไม้เท้า คุณมีพลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นคนที่ตอนนี้เลยนะ เออ หน้าที่การงานดี มั่นคง เอาเป็นว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ มองว่ามั่นคงแล้วก็ผลิดอกออกผล มีโอกาสเจริญก้าวหน้า มีโอกาสเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานมากๆ ขอให้คุณได้รู้ว่าคุณนั้นมาถูกเส้นทางในสายอาชีพการงานของคุณแล้วจริงๆค่ะ ต่อไปนะคะ อนาคตของคุณนั้นนะคะ จะรุ่งเรืองจะเจริญ แล้วก็ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ คุณจะก้าวขึ้นไปสู่ตำแหน่งของคำว่า จะเป็นนักธุรกิจก็ได้ เจ้าของธุรกิจก็ได้ หรืออในเส้นทางที่คุณทำงานประจำอยู่นั้นนะคะ คุณจะได้ก้าวขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งผู้นำค่ะ วันนี้เสียงอาจจะแหบนิดนึงนะคะ <laughs> เสียงเหมือนจะไม่ค่อยมีอะค่ะ ใช้เสียงเยอะมากเลยช่วงนี้ แล้วก็ได้ไพ่ Knight of Wands นะคะ เป็นคนที่ชอบศึกษาเล่าเรียน ชอบเอ่อศึกษาหาความรู้ ชอบเรียนหนังสือหรือชอบเรียนหรือชอบทำอะไรที่มันหาความรู้ใส่ตัวเองนะคะ คือบางคนเนี่ยต้องบอกว่า คุณอาจจะจบอะไรก็แล้วแต่ ไม่ได้เกี่ยวว่าคุณจะต้องจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก แต่คุณเป็นคนที่ถึงจะอยู่ในห้องเรียนหรือไม่ใช่อยู่ในห้องเรียน คุณก็ชอบศึกษาหาความรู้ ชอบเรียนรู้สิ่งอะไรใหม่ๆ แปลกแปลกใหม่ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าชีวิตของคุณเนี่ย คุณจะอยู่ตรงไหนแล้วคุณเจริญก้าวหน้า ก็แปลว่าคุณเป็นคนที่พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ สมมตินะว่าคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องจบโอ้โหปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนะคะ คุณจบอะไรก็ได้แต่คุณก็ยังสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้ เพราะว่าคุณหาความรู้ตลอดเวลาและความรู้มันไม่ได้มาจากห้องเรียน ความรู้มันมาจากสื่อโซเชียลตอนนี้เยอะแยะมากมายที่คุณต้องการจะค้นคว้า แค่เราไม่ต้องมาอ้างว่าที่เราชีวิตเราเป็นอย่างนี้ เพราะเราไม่มีความรู้ตรงนี้คุณอ้างไม่ได้แล้วนะ คุณสามารถหาความรู้ได้นะคะ ทุกๆหลายๆช่องทาง เจ็ดเหรียญ พลังงานของคุณในตอนนี้นะคะ อืม อยู่กับการลงทุน วางแผนในเรื่องของการเงินการทอง ระมัดระวังไม่ให้เกิดความล้มเหลว ความผิดพลาด เป็นคนที่ละเอียดรอบคอบ รู้จักพิจารณา รู้จักคิด รู้จักประเมินสถานการณ์ว่าการลงทุนช่วงไหนเป็นอย่างไร หรือบางคนเนี่ยเล่นหุ้น หุ้นตัวไหนเป็นอย่างไรนะคะ คุณเป็นคนที่พิจารณารายละเอียด เป็นคนรอบคอบเนาะ จะทำอะไรในตอนนี้นะคะ เหมือนเป็นชาวธาตุดินด้วยนะ พฤษภกันมังกร สามไม้เท้าค่ะ คุณเคยตอนที่คุณเรียนหรือตอนที่คุณทำผลงานอะไรก็แล้วแต่ คุณอาจจะเป็นนักวิจัยพัฒนานักวิทยาศาสตร์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เอ่อ อดีตของคุณเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย หรือในตอนนี้เลยก็ได้ ผลงานของคุณได้รับรางวัล ในสื่อโซเชียลได้รับรางวัล ถ้าคุณเป็นยูทูบเบอร์ คุณก็คงจะได้โล่ไปแล้วนะคะ ที่แสนซับนะคะ หรือถ้าคุณเป็นนักเขียน หนังสือของคุณอาจจะได้รับรางวัลการันตีอะไรสักอย่างหนึ่ง หรืออะไรก็แล้วแต่ คุณมีผลงาน คุณมีรางวัลการันตีในแนวคิดของคุณนะคะ หรือในอนาคตอาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะ คุณได้ไพ่ Four of Wands ค่ะ โอ้โห คือพลังงานของคุณดีมากเลยนะจริง ก็ไม่รู้ว่าคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้เนี่ย อืม เป็นพลังงานอย่างไรบ้าง แต่เชื่อว่าถ้ายังไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณเนี่ย คุณอาจจะอยู่ในขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่ง แต่สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็คือ เอ่อ ประสบความสำเร็จ ทั้งในเรื่องครอบครัว การแต่งงานใครที่เป็นคนโสดบอกได้เลยนะคะว่า ถ้าคุณมีคู่ คุณจะได้คู่ชีวิตที่ดี ที่มาอยู่เคียงข้างคุณ คอยสนับสนุนคุณ เป็นกำลังใจให้คุณนะคะ จะเป็นการเริ่มต้นชีวิตคู่ที่ดีมากๆ แต่ถ้าสมมติว่า เอ่อ พลังงานไปนี้นะ มันหมายถึง คือภาพมันชัดเจนว่าคือไพ่ เอ่อ ในเรื่องของการใช้ชีวิตครอบครัวที่มีความสุขได้คู่ชีวิตที่ดี ถ้าคุณเป็นคนโสดบอกได้เลยว่า คุณจะได้คู่ชีวิตที่ดี เนื้อคู่ที่สนับสนุนซึ่งกันและกัน เป็นคู่ที่เป็นดวงที่สนับสนุนกันนะคะ คุณจะมีครอบครัวที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นมากๆ นี่คือพลังงานของคุณนะ อ่ะ ทีนี้ไปดูกันนะคะว่าข้อความด่วนจากจักรวาลที่ส่งมาถึงคุณเนี่ยคืออะไรได้ไพ่ The Devil ไพ่ The Devil นะคะ เดี๋ยวเราต้องดูไพ่ขยายนะ เราจะมาอ่านความหมายของเขาใบเดียว อันเนี้ยไม่ได้จริงๆค่ะนะ อันนี้ขอขยายก่อนว่าเป็นข้อความอะไร ได้ไพ่ Prince of Stone ได้ไพ่เก้าถ้วย Princess of Cups แล้วก็จะเป็น Seven of Pentacles นะคะ ไพ่ใบนี้กับไพ่ใบนี้ก็ความหมายเหมือนกันเนาะเจ็ดเหรียญกับเจ็ดเหรียญ โอเค เสียงอาจจะเบาลงเบาลงนะ เสียง <laughs> เสียงหาย อ่ะ โอเค ข้อความด่วน ข้อความนี้นะคะ เราอาจจะไม่ได้เปิดไพ่กันแค่นี้นะ เราอาจจะเปิดไพ่ Oracle เสริมให้กับคุณด้วย หรือไพ่สำหรับอื่นๆนะคะ เรามาดูข้อความนี้ก่อน ท่านบอกว่า ที่จริงแล้วไพ่ Devil ไพ่ The Devil เนี่ย ถ้าออกมาแล้วพลังงานดีแบบนี้ค่ะ เราก็ต้องแปลความหมายไปในทิศทางที่ดีมากๆ ช่วงนี้ ช่วงนี้ตัวของคุณเองเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ดึงดูดโดยเฉพาะในเรื่องของเนื้อคู่ ใครที่เป็นโสดที่เข้ามาฟังคลิปนี้ ขอให้คุณได้รู้เอาไว้ว่า ข้อความด่วนนี้เร็วๆนี้นะคะ คุณจะ คุณจะได้คู่ คุณจะเจอคู่ที่เข้ามาสนับสนุน เข้ามาอุปถัมภ์ หรือเข้ามาอยู่เคียงคู่คุณ เข้ามา เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นดวงของคนที่ศีลเสมอกันจะได้มาอยู่เคียงข้างกันนะ คนโสดจริงๆ เพราะว่าเป็นช่วงเวลานี้นะคะ ช่วงเวลาที่คุณจะมีเสน่ห์มากๆ คุณอาจจะเป็นชาวมังกรได้นะ มีเสน่ห์ ช่วงนี้ใครฝันเห็นงูบ้าง อ่า ถ้าใครฝันเห็นงู หรือฝันเห็นของมีค่าระยิบระยับ จะเป็นเพชรเป็นทอง เป็นอะไรก็แต่ที่มันดูแวววาว อ่ะ คุณอาจจะได้ลูกก็ได้ คุณอาจจะได้คู่ก็ได้นะคะ เป็นไปได้หมดเลย แล้วคู่ของคุณนะ คู่ของคุณเนี่ยอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร เป็นคู่ที่เพอร์เฟกต์มากๆ เป็นคู่ที่มี เอ่อ เป็นคู่ที่เพียบพร้อมทุกอย่าง เป็นคนที่มี มีศักยภาพทางการงาน ทางการเงิน หน้าที่การงานอะไรเนี่ย ดีมากมายเลย อันนี้สำหรับคนโสดจริงๆนะคะ แต่เราจะไปดูอีกนะ อาจจะดูสักประมาณ เรากำหนดไว้ที่กี่ข้อความดี สักห้าข้อความกันแล้วกันเนาะ อันนี้ข้อความแรกเลยเนี่ย สำหรับคนโสดเลย คุณจะได้คนโสดด้วยกันนะคะ เก้าถ้วย แต่อาจจะเป็นคนโสดที่บางครั้งเนี่ยอาจจะเป็น เอ่อ พ่อม่ายแม่ม่าย พ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยว หรือใครที่อยู่ในสถานการณ์ของ แอล จี เอ่อ คือแบบ อ่า อ่า อะไรนะ แอล จี บี ที คิว เนาะ หรือแบบชายรักชายหญิงรักหญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราพูดหมดได้หมดเลยนะ เพราะว่าเก้าถ้วยเนี่ย เอ่อ ใครที่เป็นคนโสดแล้วอยู่ในสถา- สถานะนี้ คุณก็จะได้คู่ที่แบบว่าแบบเข้ากับคุณได้ ได้เป็นอย่างดีเลยอะนะ Princess of Cups อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำ พิจิกกรกฎมีน เข้ามาในความสัมพันธ์นี้ในแบบที่ เอ่อ อบอุ่น อบอุ่นมากๆ เข้ามา เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณเนาะ เพราะไพ่ใบนี้คือไพ่แห่งการดึงดูด คือไพ่แห่ง สัญชาตญาณที่เหมือน คนคนที่มีเซนส์อะว่า เออเนี่ยเราเหมือนกับเรากำลังจะรู้สึกว่าเรากำลังจะเจอเนื้อคู่อะใครรู้สึกแบบนี้บ้างจริงเพราะว่าไพ่ใบนี้ก็เหมือนเหมือนตาที่สามเปิดด้วย รู้ว่ากำลังจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ประมาณนี้ แล้วคนที่ เขาคนโสดที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเจ็ดเหรียญขึ้นมาเนี่ย คุณล้มเหลวในชีวิตคู่มาหลายครั้งแล้ว คุณไม่เคยประสบความสำเร็จในชีวิตคู่เลย แต่ขอให้รู้ว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ประสบความสำเร็จที่สุดในเรื่องของความรัก คุณจะได้เจอคู่ที่อยู่เคียงข้างกับคุณไป นี่แหละค่ะ ความล้มเหลวนั้นก็ปล่อยมันไปนะคะะคุณอาจจะที่ผ่านมาเนี่ย คุณอาจจะยังเจอคนที่ไม่ใช่ แต่ก็ถือว่าอย่าไปคิดลบนะ ก็ขอให้คุณคิดบวกว่าอะไรที่มันล้มเหลวไปมันก็คือบทเรียน ครั้งนี้คุณได้เจอกับความรักที่ดี คุณจะรู้ว่าคุณจะประคับประคอง คุณจะ ปฏิบัติยังไงกับความรักที่ดี จะได้อยู่กับคุณไปนานๆ โอเคนะคะอ่ะ เราจะขอดูอีกทั้งหมดห้าข้อความนะคะ เอ่อ ขอข้อความจาก ไพ่สำรับนี้หนึ่งข้อความ งั้นเราจะเปิดกันห้าสำรับเลยนะ ข้อความนี้จักรวาลอยากจะส่ง มีข้อความพิเศษอะไรอยากจะบอกกับเพื่อนๆแรนดอมนี้บ้าง ข้อความที่สองของเรานะคะ คุณได้ไพ่ หกไม้เท้า อืม หกไม้เท้าเรื่องงานนะเนี่ย หนึ่งถ้วย ว้าว ว้าว แล้วก็สิบเหรียญ อืม โอ้ โอ้ สักครู่นะคะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ Princess of เอ่อ Prince of Cup ค่ะ อันนี้ขอสี่ใบพอเนาะ ไพ่ใบใหญ่มากเลย โอเค ใครที่รอในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เป็นตำแหน่งที่คุณปรารถนาด้วย ตำแหน่งที่คุณรัก ตำแหน่งที่อยู่ในใจของคุณเลย โอ้ คุณมีโอกาสที่จะเลื่อนตำแหน่งนะ และไม่ใช่แค่เลื่อนตำแหน่งอย่างเดียวนะ ตำแหน่งที่คุณจะได้มาเนี่ย เป็นตำแหน่งที่คุณใฝ่ฝัน เป็นตำแหน่งที่คุณปรารถนา เมื่อไหร่มงจะลงที่คุณอะไรอย่างเงี้ย คุณจะได้มันมานะ แล้วไม่ได้หมายถึงตำแหน่งอย่างเดียวนะ การเงินการทองเนี่ย หนึ่ง การเลื่อนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนี้นะคะ จะทำให้ เงินเดือนของคุณเนี่ยสูงเพิ่มสูงขึ้นด้วย สิบเหรียญเลย เยอะแยะมากมาย หรือกรณีนี้นะคะ การเลื่อนตำแหน่งของคุณเนี่ย คุณอาจจะได้โบนัส หรือว่า คุณอาจจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับผลการงานผลการทำงานของคุณ เช่นได้รับรางวัลอะไรสักอย่างหนึ่งพร้อมเงินก้อนใหญ่เป็นไปได้นะ ถ้าสมมติว่าคุณส่งผลงานของคุณเนี่ยไปประกวดอ่ะไปประกวด ไม่รู้สิประกวดอะไรก็แล้วแต่คุณทำงานอะไร แล้วคุณกำลังเอาผลงานของคุณไปประกวดอะไร คุณกำลังจะได้รับรางวัลชนะเลิศ พร้อมกับเงินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่ง กำลังจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปเลยล่ะนะคะ นั่นหมายถึงตัวตนของคุณนั้นนะคะ จะได้ เขาเรียกว่า อยู่ใน อยู่ในระดับตำแหน่งที่มันที่มันสูงขึ้น หลังจากนี้นะคะ หน้าที่การงานของคุณนั้นนะคะ ใครๆก็อยากจะได้คุณเนี่ยไปร่วมงาน ถ้าผลงานของคุณชนะ ถ้าใครมาในแนวผลงานนะ เอ่อ ใครๆก็อยากจะได้คุณเนี่ยไปร่วมงานกับเขา จะมีแต่คนเนี่ยยื่นข้อเสนอดีๆ ยื่นโอกาสดีๆให้กับคุณ คุณมีสิทธิ์เลือกนะ ว่าคุณจะไปทำงานที่ไหน ทำงานร่วมกับใคร หรือใครที่เอ่อกำลังจะที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ย ตำแหน่งที่คุณปรารถนาเนี่ย หมายถึงสถานการณ์ทางการเงินของคุณด้วย คุณมีโอกาสที่จะ ได้ซื้อบ้าน ได้ซื้อรถ หรือได้ซื้ออะไรก็แล้วแต่ คือคุณจะมีเครดิตที่ดีขึ้น อย่างนี้ดีกว่าเนาะ เวลาที่คุณได้ตำแหน่งงานที่ดีขึ้น เงินเดือนดีขึ้น statement ของคุณก็จะดีขึ้น บางครั้งคุณอาจที่อยากจะได้อะไรที่เรารู้สึกว่า เอ้ย เราอยากจะซื้อบ้านสักห้าล้านอย่างเงี้ย แต่จะให้เราไปซื้อในตอนนี้ statement ก็ยังไม่โอเค หน้าที่การงานก็ยังไม่ดูเหมือนตำแหน่งก็ยังไม่ได้ อะไรที่อยู่ในฝันของคุณนะคุณจะได้หมดเลย จากการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งของคุณ โอเคไหมอ่าอันนี้ข้อความด่วนของคุณเนี่ยเป็นข้อความพิเศษสำหรับคุณที่รอคอยในเรื่องของการเงินการงาน การเลื่อนขั้นผลรางวัล จะส่งเสริมให้ชีวิตของคุณเนี่ยเจริญก้าวหน้าแล้วก็มีทางเลือกนะคะ นี่อีกหนึ่งข้อความอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกนะคะว่ามีข้อความอะไรอีก อืม เดี๋ยวเราขอไพ่ใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ข้อความที่สามมาแล้ว ข้อความที่สามมีอะไรบ้าง ได้ อุ้ย ได้ไพ่ The Devil เหมือนกันเลย อันนี้ก็ The Devil อันนี้ก็ The Devil ราศีมังกรขึ้นมา ราศีมังกรนี่เด่นเนาะ อือหือ ความรักนี่มันทำไมโดดเด่นอย่างนี้เนี่ย <laughs> Two of Cups อ่ะ ท่านอยากจะบอกอะไรอีกกับข้อความพิเศษ ข้อความที่สาม แชท อ่า Temperance นะคะ อ๋อ Temperance แล้วก็ได้ไพ่ Strength ค่ะ ถ้าคุณได้ยินเสียงอะไรที่มันดูเหมือนวูบวูบวูบนี่เป็นเสียงลมนะ <laughs> ลมข้างนอกอาจจะแรงนะคะ แล้วก็ผ่านเข้ามาเป็นช่องเล็กๆ ก็เลยเป็นเสียงลมที่เสียดสีกับช่องเล็กๆนะคะ แล้วคุณก็จะได้ไพ่ Two of Wands อ๋อ โอเค เกี่ยวกับข้อความนี้นะ อืม ได้บอกว่าใครที่กำลัง รอคอย รอคอยใครบางคนที่คุณรัก อ่ะ อย่างนี้ อย่างนี้ดีกว่า คือเราจะไม่ได้เจาะจงเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ เราเจาะจงไปที่เพื่อนรัก เพื่อนสนิท เพื่อนซี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อัน อัน อันนี้เป็นคนรักได้ไหม ได้เลยนะ อันนี้เป็นคนรักได้เลย แต่อาจจะหมายถึง เอ่อ คนที่แบบเหมือนกับจะร่วมทำอะไรด้วยกัน หรือคนที่รอคอยกันมานานแสนนานที่อยู่ห่างไกลกัน อาจจะเป็นเพื่อนที่เคยสนิทกัน เคยรักกัน คือสนิทกันแล้วก็สนิทกันมากๆ แล้วก็เพื่อนของคุณเนี่ยอาจจะ หรือแม้กระทั่งตัวของคุณเองเนี่ยอาจจะไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ หรือคนที่เคยรักกันเนี่ย คน คนรักกันเนี่ยคบกันอยู่เนี่ย แล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะไปเรียนต่อต่างประเทศ หรือไปทำงานต่างประเทศ เป็นอะไรที่คนที่เรารักแล้วก็ผูกพันเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย อยู่ห่างไกลกันมากๆ อันนี้ต้องบอกว่า มันเป็นข้อความสองข้อความที่อยู่ใน อยู่ในข้อความเดียวกันนะ ใครที่แยกจากกันไปแล้ว ห่างกันไปแล้ว ไกลกันมากๆ มีเกณฑ์ที่คุณทั้งสองคนนะคะ คนใดคนหนึ่งเนี่ยเสร็จภารกิจแล้ว กำลังจะกลับมา คุณทั้งสองคนจะได้เจอกัน อ่ะ หนึ่งนะ ทีนี้เนี่ย อีกหนึ่งข้อความเนี่ย มันอาจจะเป็นข้อความที่คุณจะต้องรู้ คุณจะต้องทำใจนะ คือ คนที่เรารักกัน เพื่อนที่เคยสนิทกันนะคะ หรือแม้กระทั่งตัวของคุณเองเนี่ยอาจจะเป็นตัวของคุณก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะ เปลี่ยนแปลงโยกย้าย อาจจะแบบได้รับคำสั่งมาจากเบื้องบน โดยที่บางทีเนี่ยเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็อาจจะมีเกณฑ์ที่คุณทั้งสองคนเนี่ย คนที่คุณรัก เพื่อนรัก มันจะต้องแยกห่างออกจากกัน คือมันเป็นความรักที่เขาเรียกว่าพิเศษเลยนะ เพราะว่ามีไพ่สเต็งขึ้นมา คุณทั้งสองคนเป็นเพื่อนรักกันมานาน หรือคุณทั้งสองคนเป็นคู่รักกันมานาน อยู่ด้วยกันมานาน รู้สึกผูกพันกัน รู้สึกรักกัน ไม่เคยแยกห่างออกจากกันเลย มันอาจจะรู้สึกทรมานใจนิดนึงนะ เพราะใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย คือแยกห่างออกจากกันไปทำงานไกลๆ หรือไปเรียนสถานที่ไกลๆ อ่ะ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็เตรียมตัวทำใจก็แล้วกันนะคะ อาจจะเกิดเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นกับคุณ นี่คือสิ่งที่คุณอาจจะต้องรู้ล่วงหน้า แต่ถ้าใครเกิดเหตุการณ์นี้ไปแล้วเนี่ย ก็หมายความว่าคุณทั้งสองคนนั้น มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกันแล้ว จะได้กลับมาอยู่ด้วยกันแล้ว ก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ อ่ะ ขออีก อ่า ขอเป็น ขอเป็น ไพ่สำหรับนี้ก็แล้วกันนะคะ เราไม่ได้เตรียมไว้เนาะ เราก็ไม่รู้ว่าจักรวาลจะส่งข้อความอะไรมาบ้าง <laughs> ก็เลยไม่ได้เตรียมไพ่ไว้ อืม ไปดูอีกหนึ่งข้อความ ข้อความที่สี่ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณบ้าง ใครได้รับข้อความไหนนะคะ อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะว่าคุณได้รับข้อความไหน ตรงกับคุณบ้าง ข้อความที่สี่ไพ่อยากบอกอะไรบ้างนะคะ Seven of Swords เก้าถ้วย Knight of Wands นะคะ Seven of Pentacles แล้วก็จะเป็น Chariot อืม โอเค สำหรับเพื่อนๆ อ่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่มีญาติ มีบุตร มีหลาน หรือแม้ทั้งตัวของคุณเองก็ได้ คุณอาจจะมาฟังคลิปนี้อยู่ ใครที่โดนจองจำ ใครที่ไปทำอะไรผิดมา แล้วโดนตัดสินที่บางทีเนี่ย อ่ะ บางคนอาจจะถูกจองจำอยู่ บางคนอาจจะโดนใส่ร้ายป้ายสี บางคนอาจจะไม่ได้ไปทำอะไรผิด แต่ก็โดนกล่าวหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ ว่าไป ว่าไปทำอะไรที่ผิดมา ข่าวนี้ก็คือว่าคุณจะได้หลุดพ้นแล้วนะ คุณจะได้เป็นอิสระ เก้าถ้วย คือความเป็นอิสระ ไม่แน่นะ อ่ะ โอเค ใครที่โดนใส่ร้ายป้ายสี ใครที่ไม่ได้ทำความผิดแล้วก็โดนใส่ร้ายเนี่ย อืม อาจจะมีค่าชดเชยนะ คุณอาจจะได้รับค่าชดเชย คุณอาจจะได้แบบเหมือนกับว่า เอ้ย เราหลุดพ้นแล้ว แล้ว กรณีที่โดนใส่ร้าย โดนอะไรแบบนี้ค่ะ อาจจะมีการขอโทษขอโพย คุณอาจจะได้รับ อ่า สิ่งที่คุณจะต้องได้รับคำปลอบโยน คำปลอบขวัญ อ่า ที่มันมีมูลค่านะคะ ไม่ใช่แค่กระเช้านะ <laughs> อันนี้ไม่ใช่แค่กระเช้านะ เป็น เป็น มันต้องเป็นอะไรที่มันมีค่า ที่คุณรู้สึกว่า เออ มันก็คุ้มค่านะ กับสิ่งที่เกิดขึ้น อ่ะ ในเมื่อเราสูญเสียชื่อเสียง ในเมื่อคุณทำให้ เขามองเราไม่แง่ อ่า ในแง่ไม่ดี คนอื่นมองเราในแง่ลบ แล้วกลายเป็นคนที่ถูกตัดสินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มัน มันไม่ดีหรอกเนาะ มันก็เสียหายใช่ไหมคะ แต่ก็จะมีการขอโทษขอโพย แล้วก็คุณก็จะรู้สึกว่าโอเค มันก็โอเคนะ สมน้ำสมเนื้อกัน ก็เอาเป็นว่าตรงนี้คุณจะได้หลุดพ้น แล้วก็เหมือนกับว่าบางคนเนี่ย โดนสังคมนะคะ หรือโดนแบบกักกัน อ่ะ เป็นการกักกันก็แล้วกันออกไปไหนไม่ได้เลย เหมือนกับจะต้องเก็บเนื้อเก็บตัว หรือบางคนเนี่ยโดนจองจำอยู่อะไรอย่างเงี้ย คุณจะได้เป็นอิสระแล้ว หลังจากนี้คุณจะออกมาอย่างเฉิดฉาย คุณจะออกมาในแบบที่ว่าโอเคนะ ไม่มีอะไรเป็นข้อกังขาของสังคม หรือเป็นข้อกังขาของคนในบ้านและอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย อืม อาจจะทำให้คุณในอนาคตนะคะ คุณอาจจะต้องระมัดระวังตัว มากขึ้น มันเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณได้รับเนี่ยมันจะ อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณปลูกฝังในเรื่องของการใช้ชีวิต การเติบโต การทำอะไรที่จะต้องระมัดระวังตัว หลังจากนี้คุณจะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่แล้วบางคนเนี่ยเจอสถานการณ์แบบนี้มานานมากเลยนะ มันเป็นปีนะ กว่าคดีจะสิ้นสุด กว่าผลจะออกมา กว่าหลักฐานจะครบถ้วน บางทีเนี่ยใช้เวลาหลายๆเดือนเลยก็ไม่แปลกที่มีไพ่ Chariot ขึ้น พอคุณได้รับความเป็นอิสระ คุณก็อยากจะไปไหนก็ได้ อยากจะทำอะไรก็ได้ คุณไม่ต้องเกรงกลัว คุณไม่ต้องเอ่อมาแบบ ทุกข์หรือว่ามาแบบกลัวว่าเออคนจะมองคุณยังไงแบบนี้ค่ะ คือคุณจะได้รับความอิสระจากตรงนี้ แล้วก็คุณจะมีชีวิตที่มีความสุข หลุดพ้นจากสิ่งที่คุณโดนกล่าวหานะคะ โอเค อ่ะ หนึ่งข้อความ อันนี้ข้อความที่เท่าไหร่แล้ว ข้อความที่สี่แล้วถูกไหมอ่ะ เรามาดูข้อความสุดท้ายกันนะคะ ขอใช้ไพ่สำรับนี้แล้วกัน คุณโดนข้อความไหนบ้าง อย่าลืมมาคอมเมนต์เป็นกำลังใจบอกกันด้วยนะ อ่ะ ข้อความสุดท้ายแล้วนะ จักรวาลอยากจะบอกอะไร ข้อความพิเศษนะคะ คุณได้ไพ่ Two of Cups เอ๊ะ เป็นอะไรเนี่ย <laughs> มีแต่ไพ่ความรักขึ้นมา เอ่อ เดี๋ยวนะ แต่ความหมายก็อาจจะแตกต่างกันไปเนาะ เดี๋ยวลองดู Two of Cups ข้อความสุดท้ายแล้วนะ ลุ้นนะว่าจะเป็นของคุณหรือเปล่า ได้ไพ่ The Tower อืม เราก็ได้ไพ่สามเหรียญนะคะ อันเนี้ย เอ่อ ข้อความนี้มันเป็นข้อความ คือถ้าจะให้ประมวลเลยนะ มันโดดเด่นใน ในด้านความรักมากเลย ด้านคู่ครองมากเลยอะ แล้วก็จะเป็น The Sun ว้าว เอ๊ะ อันนี้มันเหมือนกับ เอาใจ เอาใจคนโสด หรือเอาใจความรักมากเลยนะ แล้วก็สามไม้เท้านะคะ อืม โอเค อ่ะ ใครที่ คบหากันมานานละ เกินปีละ นานละ เอ้ย ไม่ได้แบบข่าวดีสักทีหนึ่ง ในเรื่องของการแต่งงานการมั่นหมาย อันนี้ต้องบอกเลยนะว่า คือคนที่ท้อแท้ไปแล้วอะ คนที่สิ้นหวังไปแล้ว คุณดูไพ่สามไม้เท้าวันนี้นะ ชีวิตมีแต่งานนะอะ คุณก็มีแต่งาน เขาก็มีแต่งาน หรือ อ่า คุณเองอาจจะไม่ได้มีแต่งาน แต่เขาเนี่ยมีแต่งาน อะไรก็งานงานงานจนไม่มีเวลาให้คุณ บางทีเขาก็หายจากคุณไป ใครที่รู้สึกสิ้นหวังในเรื่องของความรักบ้าง เออ ความรักของเรามันคงเป็นไปไม่ได้ละ ชีวิตเขามีแต่งาน บางทีเขาก็หายไป จนคุณรู้สึกท้อใจ ท้อแท้ใน เอ่อ ในความรัก ความสัมพันธ์ที่คุณคบหากันอยู่ คุณรู้ไหมว่า คุณกำลังจะเจอเซอร์ไพรส์เลยอะเซอร์ไพรส์หนักเลยอะ เป็นการขอ การแต่งงานจู่ๆก็เขาก็จะกลับมาแล้วก็บอกกับว่าแล้วบอกกับคุณว่าถึงเวลาที่เราทั้งสองคนเนี่ยจะได้แต่งงานกันแล้วมันเป็นสายฟ้าฟาดมันเป็นแบบเปรี้ยงเข้ามากลางใจคุณของคุณแต่มันเป็นแบบอะไรที่มันแบบว่าเอ้ยมันเซอร์ไพรส์อะเฮ้ยเป็นไปได้เหรอมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยอยู่ชะงักงงกับสิ่งที่เกิดขึ้นเฮ้ย ใช่เหรออะไรแบบเนี้ยคุณจะ stun ไปเลยนะคะจริงๆจะมีการได้ตกลงพูดคุยกันนะคะในเรื่องของการแต่งงานการมั่นหมาย ในแบบที่คุณเองก็ไม่คาดคิดเพราะคุณสิ้นหวังไปแล้วว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง คุณรู้สึกเซ็งกับความรักของคุณมาก คุณรู้สึกว่าเขาไม่เอาใจใส่เขาไม่พูดถึงอนาคตของเราเขามีแต่งานงานงานนี่แหละคุณจะได้เซอร์ไพรส์จริงๆอันนี้มันจะโดดเด่นในเรื่องราวของความรักมากเลยนะ อ่าทั้งห้าข้อความของเราเลยเนี่ยไพ่ The Sun ออกมาบอกว่าอาละ ความรักของคุณที่คุณสิ้นหวังที่รอคอยมานานเนี่ยคุณจะได้เจอกับฟ้าหลังฝนคุณจะรู้สึกว่ามันเป็นไปได้อย่างไรมันจะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นกับคุณจู่ๆเขาก็มาพูดเรื่องแต่งงานเรื่องการมั่นหมายกับคุณโดยที่คุณก็ไม่คาดคิดมาก่อนในขณะที่คุณเองก็ยังรู้สึกเศร้าใจอยู่นะคะโอเคเนาะทั้งหมดนี้คือห้าข้อความจากจักรวาลเป็นข้อความพิเศษส่งตรงมาถึงคุณโดยตรงเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆคะใครอยู่ในสถานการณ์ใดเนี่ยก็มามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะว่าอุ๊ยคุณอยู่ในสถานการณ์นี้คุณรู้สึกยังไงบ้างนะคะโอเคนะคะสวัสดีค่ะ